สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่กันเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะวันนี้พาไปดูกัลโช่เซเรียอาอิตาลี
Okay.
Sport 88S ให้คุณได้มากกว่า ให้โชค 2 ต่อร่วมกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลมากมายตลอดทั้งเดือน รวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท รางวัลใหญ่ iPhone 13 Pro เลยนะจ๊ะ ดูรายละเอียดและเงื่อนไขกิจกรรมได้ที่ @sport88s ที่นี่ที่เดียว Line @sport88s ค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้นะพวกแกนะ เที่ยงคืน 45 นาทีนะจ๊ะกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะจ่าฝูงปีศาจแดงดำเอซีมิลานเปิดซานซีโร่สเตเดียมเนี่ยพบกับอันดับ 14 อูดิเนเซ่นั่นเองนะจ๊ะ โดยมิลานเนี่ยนะชนะ 3 เสมอ 2 ลูกทีมของสเตฟานโนเปียลี่ฟอร์มดีมากไม่แพ้ใครจาก 5 เกมล่าสุดนะ ส่วนอูดิเนเซ่ฟอร์มไม่ไหวเลย 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 แถม head to head ก็เป็นรองมิลานซะอีก 5 เกมที่เจอกันล่าสุดเดี๋ยวจะดำไปขุดมานะ มิลานชนะ 2 เสมออูดิ 2 และแพ้อูดิเนเซ่แค่นัดเดียวนะจ๊ะดูตัวผู้เล่นกันหน่อยนะ มิลานวันนี้ประตูเป็นไม้เมยองนะรับก็พวกฟิกาโยโทโมริอเลซิโอโรมาโยลี่ตรงกลางเดซันโดโตนาลีอิสมาเอลเบนนาเซอร์แล้วก็ตัวรุกพวกบราฮิมเดียสกับโอลิเวียชิรูนะจ๊ะ ส่วนอูดิเนเซ่เนี่ยนะโรดิโกเบคาลตรงกลางมีวาเลสและตัวรุกเนี่ยเป็นเกลาดเดโลเฟลนั่นเองนะ
Okay.
คู่นี้มิลานบังคับชนะไว้พวกแก 1 ประตูเนี่ยเพื่อเสมอตัวนอนดึกฟรีอะไรแบบนี้ 2 ประตูขึ้นไปพวกแกจะโอเคเวอร์เวอร์
Okay.
ซึ่งจะดำอยู่แล้วโอกาสชนะกับ 3 แต้มเนี่ยมันอยู่เจ้าถิ่นมิลานชัดเจนอูดิไม่น่าต้านทานไหววันนี้มาเยือนด้วยเนาะเพราะนั้น 1 ประตูน่าจะมีพร้อม 3 แต้มของปีศาจแดงดำแต่พวกแกจะโอเคเมื่อยิงห่าง 2 ประตูจะดำมองว่ามิลานทำได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ AC มิลานโอเค
Okay.
เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงานด้วยนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะ YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆที่โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยเนาะส่วนใน TikTok อย่าลืม Follow กันด้วยไทยๆอยู่เนี่ย Jdumofficial นะอย่าให้รอดนะกด Follow ฉันด้วยเนาะวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลกันแล้วกันเนาะเหมือนเดิมทุกวันแหละโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีฮะ